มีคนเป็นล้าน
ครับผมนายวันดีสมเรื่องครับ
นะครับผมเอกราชกุศลธรรมธรครับ
สวัสดีค่ะวธิดาศรีคำมองค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาศึกษา การเกิดภาวะเครียดของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนแม่เสลียงบริพัตรศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ
มาพบกับบทสัมภาษณ์ได้เลยครับ
ฟังบทสัมภาษณ์จากพี่ๆกันเลยค่ะ
อยากพี่มีความเครียดเรื่องอะไรบ้างครับ
อ๋อครับสำหรับพี่ครับก็มีความเครียดในเรื่องของ การเตรียมตัวสอบเรียนเรียนต่อนะครับก็รู้สึกว่าปัญหาก็ตามมาเยอะครับกลัวไม่มีที่เรียนอย่างเงี้ยครับก็ เป็นปัญหาส่วนมากแล้วแล้วก็โดยเฉพาะ สอบปลายภาคเนาะการเรียนเกรดเกรดอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องทำให้ดีที่สุดก็ ก็พยายามสุดเต็มที่ครับ
แล้วพี่มีวิธีแก้ไขปัญหาความเครียดของพี่อย่างไรครับ
ครับสำหรับการแก้ไขปัญหาของพี่นะครับก็ส่วนมากพี่ก็จะใช้เวลาว่างในการที่จะรีแลกซ์ สติปัญญาของพี่โดยการแบบ ใช้เวลาว่างในการ เปิดคอมหาแบบ เป็นสารคดีในการแบบดูเป็นวิดีโออย่างเงี้ยครับเพื่อคลายเครียดแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเอาดนตรีมาเล่นอย่างเงี้ยครับแบบให้ตัวเองนั้นผ่อนคลายจากการที่แบบได้เตรียมตัวที่แบบอ่านหนังสือแบบตั้งใจเรียนอย่างเงี้ยครับ
ความเครียดของพี่คืออะไรครับ
เอ่อความเครียดของพี่คือ การที่จะไปหาสถานศึกษาต่อนะครับ มันเครียดครับ เพราะว่า พี่เป็นคนเรียนไม่เก่งนะฮะก็เลย ที่จะหาและวิธีการแก้ก็คือ ถ้าสมมุติว่าเราไปเอ่อ มหาต่อมหาลัยอย่างนี้ไม่ได้คือถ้าปัญหามันเยอะ อย่างพี่ก็จะไปเป็นทหาร ในไปไล่สอบทหารแทนครับผม
ครับแล้วผลกระทบต่อคนรอบข้างความเครียดของพี่คืออะไรครับ
อ๋อต่อคนรอบข้างเหรอฮะต่อคนรอบข้างก็ ต่อคนรอบข้างยังไงนะครับ
อย่างเช่นผู้ปกครองหรือว่าเพื่อน
อ๋อผู้ปกครอง คนต่อคนรอบข้างเราใช่ไหมครับ
ๆความเครียดของพี่มันกระทบต่อคนรอบข้าง
อ๋อถ้าถ้าเป็นพี่ก็อันไม่ค่อยมีผลกระทบต่อคนรอบข้างนะครับเพราะว่าพี่ จะไม่ค่อยบอกใครฮะเพราะพี่อันจะเก็บไว้คนเดียวส่วนมากก็จะคุยกับพ่อแม่แค่นี้ครับ ครับ
เครียดเรื่องเงินครับ
สาเหตุของความเครียดคืออะไรครับ
ไม่มีเงินครับ
แล้วผลกระทบต่อคนรอบข้างครับ
โจรเครียดกินเหล้าครับ
อาการของพี่เป็นอะไรบ้างครับ
แกนจะเครียดครับ เครียดหนักไม่มีเงินครับ
แล้ววิธีป้องกันและวิธีแก้ไขครับ
หาเงินครับ
พี่เคยเครียดเรื่องอะไรไหมครับ
ก็หลายเรื่องนะคะ ก็ส่วนมากก็จะเป็นเรื่องการเรียนก็คือเครียดที่ว่าจะไปเรียนต่อแล้วมันเครียดตรงที่ว่ายังไม่มีที่เรียน
แล้วพี่มีวิธีป้องกันหรือวิธีแก้ไขอย่างไรครับ
ก็ติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเอ่อเว็บที่สรรหาที่เรียนให้เราหรือ เว็บที่สมัครเรียนให้เราขวนขวายหา
ขอบคุณค่ะ
เครียดของพี่คืออะไรครับ
ความเครียดของพี่ เอ่อส่วนมากเป็นเรื่องการเรียน
แล้ว วิธีป้องกันของพี่คืออะไรครับ
ก็คือ พยายามอย่าไปใส่ใจกับมันมากแล้วก็ นอนหลับ พักผ่อนให้เพียงพอ
แล้วความเครียดของพี่ส่งผลกระทบต่อคนรอบข้างอย่างไรครับ
เอ่อ ถ้าเกิดว่าเรา แบบถ้าอารมณ์เราความเครียดเราพอเครียดแล้วอารมณ์เราบ่ดีเนี่ยมันจะทำให้คนรอบข้างมันหงุดหงิดไปด้วย
การเรียนนะครับ
สาเหตุของความเครียดคืออะไรครับ
เรียนยากมากนะครับ ต้องใช้หัวมาก
อาการของพี่อะครับ
ถ้าเครียดบ่อยๆ ก็ทำให้ปวดหัวนะครับ เรียนหนังสือไม่รู้เรื่องต้องกลับบ้าน
แล้ววิธีแก้ไขและป้องกันของพี่ครับ
พี่ก็หาอะไรทำแก้เครียดไปครับ เช่นเล่นเกม ฟังเพลงไม่ฟังครับ เล่นกีตาร์
พี่เครียดเรื่องอะไรครับ
เครียด พี่ก็เครียดเรื่องที่เรียนต่อนะคะ เพราะว่าตอนนี้พี่ก็อยู่ม หก แล้ว พี่ก็กลัวว่าเกรดพี่มันจะไม่ถึงนะคะ กลัวไม่มีที่เรียนต่อ
แล้วความเครียดของพี่นี้มันมัน มันทำให้พี่รู้สึกที่จะทำร้ายตัวเองหรือฆ่าตัวตายได้ไหมครับความเครียดของพี่
ไม่เลยค่ะ เพราะว่าพี่ก็มีกำลังใจส่งเนาะทั้งพ่อแม่แล้วก็เพื่อนๆที่คอยให้กำลังใจพี่เสมอค่ะ
พี่เครียดเรื่องอะไรครับ
อ๋อเครียดเรื่องเรียนต่อค่ะ
แล้วสาเหตุคืออะไรครับ
สาเหตุคือ อ่านหนังสือไม่ทันค่ะ
อาการเกิดอะไรบ้าง
อาการเป็นยังไง อ๋อ บางทีก็นอนไม่หลับ เครียดปวดหัว ค่ะ
แล้วผลกระทบต่อคนรอบข้างครับ
ก็อารมณ์เสียใส่คนรอบข้างบางครั้ง
วิธีแก้วิธีป้องกัน
นั่งสมาธิค่ะ นั่งสมาธิ เออ เออ
เก็บใจเอาไว้รอดีๆอีกปีสองปีพี่ก็รวย ทำงานหาเงินไม่ก็หวยถ้าหากไม่สวยจริงๆ เก็บใจเอาไว้รอพี่ก่อน จะให้น้องนอนนับเงิน จะทำให้เธอรวยจนขาดมันค ไม่เกินกำลัง แต่ว่าตอนนี้รู้ดีน้องเองเริ่มทนไม่ไหวเชื่อใจไว้ใจพี่ก่อนได้ไหม แล้วรักกันต่อไป รอพี่ก่อนได้ไหม จะรีบหาเงินให้ใช้ เอาไปผ่อนรถตู้เย็นรถไฟเครื่องบินให้เธอทั้งปี ตอนนี้ไม่พอใช้ มากัดก้อนเกลือก่อนไหม ค่อยวางแผนกันจะเอาอะไรค่อยว่ากันอีกที ตอนนี้ไม่มีตังค์ ขนาดเสื้อยังต้องผ่อน บางคืนต้องนอนบนฟุตบาท ประหยัดให้เธอเพียงเท่านั้น สักวันต้องรวยจริงๆ เก็บใจเอาไว้รอพี่ก่อน จะให้น้องนอนนับเงิน จะทำให้เธอรวยจนเขิน มันคงไม่เกินกำลัง แต่ว่าตอนนี้รู้ดีน้องเองเริ่มทนไม่ไหวเชื่อใจไว้ใจพี่ก่อนได้ไหม แล้วรักกันต่อไป รอพี่ก่อนได้ไหม จะรีบหาเงินให้ใช้